สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชรินทร์ จันทร์แย้มสง นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาไปชมวิธีการทำลูกชุบค่ะ ลูกชุบเป็นขนมไทยที่มีเอกลักษณ์และสามารถทำได้ง่ายค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเป็นการนำถั่วเขียวเลาะเปลือกมาล้างด้วยน้ำสะอาดประมาณ ห้าถึงหก รอบ หรือล้างจนกว่าน้ำที่ล้างถั่วเขียวจะมีสีใส เมื่อเห็นว่าน้ำมีสีใสดังนี้แล้วเป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ ขั้นตอนที่สองเป็นการนำถั่วเขียวเลาะเปลือกที่ล้างทำความสะอาดแล้วลงไปต้มในน้ำประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที หลังจากนั้นต้องคอยคนอยู่เรื่อยๆค่ะเพื่อป้องกันถั่วเขียวติดก้นหม้อ เมื่อครบเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ให้ตักถั่วขึ้นมาดูนะคะ ถ้าถั่วสามารถบี้ได้แล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ จะเป็นการนำถั่วที่ต้มแล้ว ลงไปปั่นรวมกับกะทิและน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะจะใส่ สี่ร้อย กรัมค่ะ แบ่งไว้ ห้าสิบ กรัมนะคะ เพื่อไปทำน้ำวุ้นนะคะ น้ำกะทิ สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นปิดฝาให้สนิท และปั่นจนเนื้อละเอียดดีค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เป็นการนำถั่วที่ปั่นไว้นะคะ ลงไปกวนในกระทะค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าถั่วจะเริ่มเหนียวและไม่ติดกระทะค่ะ เมื่อกวนถั่วจนเหนียวและไม่ติดกระทะแล้วนะคะ ให้นำลงมาพักไว้ในชามค่ะ เพื่อพักให้ถั่วเย็นนะคะ เมื่อเย็นแล้วนะคะ ให้นำมาปั้นเป็นลูกๆไว้นะคะ เพื่อที่จะได้นำไปขึ้นรูปเป็นรูปร่างต่างๆค่ะ อันนี้เป็นผ้าขาวบางชุบน้ำนะคะ เอามาคลุมไว้จะช่วยให้ถั่วไม่แห้งและแตกค่ะ จะนำขึ้นมาทีละก้อนนะคะ เพื่อปั้นเป็นรูปร่างและชุบกับสีผสมอาหารที่ผสมไว้นะคะ นี่นะคะ ลูกแรกที่ปั้นนะคะจะเป็นส้มนะคะ ก็ปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มแล้วก็ชุบสีเลยค่ะ มีการทำเป็นจุกสีเขียวๆนะคะ ของผลส้ม จากนั้นก็นำไปเสียบไว้ที่โฟมค่ะ ลูกต่อไปเป็นพริกนะคะ ก็ปั้นเป็นรีเรียวยาวแล้วก็จัดทรงให้สวยงามค่ะ แล้วก็จุ่มไปที่สีเขียวนะคะ เป็นส่วนของหัวขั้วนะคะ แล้วก็จิ้มไม้จิ้มฟัน แล้วก็นำไปจุ่มกับสีแดง และสีส้มนะคะ จากนั้นก็นำมาปักไว้ที่โฟมนะคะ แล้วก็รอให้สีแห้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำน้ำชุบนะคะ เริ่มจากการนำผงวุ้น ยี่สิบห้ากรัม เทลงไปแช่ในน้ำ สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบ สิบห้า นาทีนะคะ ให้นำน้ำที่แช่ผงวุ้นมาตั้งไฟที่ไฟกลางค่ะ และคนจนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดนะคะ และรอให้น้ำเดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ให้ใส่น้ำตาลลงไป ห้าสิบ กรัมค่ะ และคนจนกว่าน้ำตาลจะละลายดีนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการนำลูกชุบไปชุบกับน้ำที่ละลายผงวุ้นไว้แล้วนะคะ ก็ชุบแบบนี้ไปทุกๆลูกเลยนะคะ เมื่อครบทุกลูกแล้วนะคะ ก็ให้ทิ้งไว้ให้วุ้นรอบแรกแห้งดีก่อนนะคะ แล้วก็ชุบรอบที่สองให้ครบทุกลูก ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลูกชุบสีสันน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ